พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวง เพื่อรับฟังความคืบหน้าการดำเนินงานของหน่วยงานสนับสนุน โดยมีสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน เป็นหน่วยงานสนับสนุนศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ในการเป็นต้นแบบการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน รวมทั้งยกระดับโครงการหลวงสู่สถาบันการเรียนรู้ เพื่อสร้างประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทยและนานาชาติ สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 6 กรมพัฒนาที่ดิน ดำเนินกิจกรรมสร้างการรับรู้ด้านการพัฒนาที่ดิน ผ่านโครงการอบรมหมอดินอาสา ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ในโรงเรียน การปรับปรุงบำรุงดิน การปรับเปลี่ยนพื้นที่ด้วยกรด ดินด้วยกรดโดโลไมต์ และการอนุรักษ์ดินและน้ำ สำนักงาน ปปส. ดำเนินโครงการวัคซีนวัยรุ่น โครงการหลวงป้องกันยาเสพติดในพื้นที่ สามารถสร้างรายได้และเสริมสร้างกำลังใจ ในการสร้างความเข้มแข็งแก่กลุ่มเยาวชน บ้านหนองเต่า 3 กลุ่ม ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่ นำผ้าใยกัญชงของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนดาวม่าง อำเภอแม่ริม และกลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยง อำเภอกัลยาณิวัฒนา ไปจำหน่ายในงานแสดงนวัตกรรมและจำหน่ายสินค้า ลานนาเอ็กซ์โป 2023 BCG Creative ลานนา ช่วยเสริมสร้างประสบการณ์และเป็นแรงผลักดัน ให้กลุ่มผู้ผลิตพัฒนาสินค้าให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค จากนั้นเดินทางไปยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยน้ำริน อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย เป็นประธานปลูกป่า พื้นที่นำร่องโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ ตามมาตรฐานของประเทศไทยภายใต้โครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วม มีชุมชนบ้านเมืองน้อย หย่อมบ้านดอยมดเข้าร่วมกิจกรรม เป็นการต่อยอดเพื่อยกระดับการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ทำให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนด้วยโมเดล ปลูกป่าวนเกษตรอย่างมีส่วนร่วม ผ่านกลไกคาร์บอนเครดิตแบบผูกพัน ที่มีศักยภาพเชิงพื้นที่ในการดูแลรักษาต้นไม้ให้อยู่รอด และมีใจตระหนักถึงคุณค่าของการอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน โครงการหลวงห้วยน้ำรินส่งเสริมเกษตรกร ปลูกพืชวนเกษตรผสมผสานระหว่างพืชเศรษฐกิจ ควบคู่กับการปลูกไม้ผลยืนต้นที่มีเนื้อไม้ และมีวงปี เพื่อช่วยดูดซับ กักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มพื้นที่ป่าถาวรในชุมชน โดยดูแลจัดหากล้าไม้ พัฒนาแหล่งน้ำ รับซื้อและแปรรูป เพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร ทำให้เกษตรกรมีรายได้ต่อเนื่อง พึ่งพาตนเองได้ในปี 2565 ปลูกป่าไปแล้ว 266 ไร่ และตั้งเป้าหมายการปลูกและบำรุงรักษาป่าต่อเนื่องในปีนี้อีก 116 ไร่